ก็ขออานิสงส์ของพรรษา ที่เหล่าพระทั้งหลายได้บำเพ็ญกิริยาแห่งการเข้าถึงซึ่งอริยมรรคอริยผลกัน เธอทุกคนก็มีส่วนร่วมบำรุงพระพุทธศาสนา ยังศรัทธาให้เรา กุลบุตรทั้งหลายที่ได้มาบวชในพระศาสนาพากันมีจิตใจเข้าหาความดีกันได้ โดยไม่ต้องกังวลต่อการเป็นอยู่อาศัย ก็เพราะศรัทธาที่เธอได้มียอมสละละสิ่งที่เป็นความสุขของเธอ แบ่งปันให้พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาพากันอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขตลอดกาลเวลามาสามเดือน ถึงวันนี้ก็เป็นวันออกพรรษา ก็ขออานิสงส์ทั้งหลายที่เธอได้กระทำไว้ในพระศาสนาต่อพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายผู้ตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบ ในพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันก็ดี ขออานุภาพเหล่านี้จงทำให้เธอมีความคล่องตัวในลาภสักการะไม่ขาดสาย คำว่าไม่มีจงอย่าได้ปรากฏกับเธอทั้งหลายเพราะเธอเป็นผู้ให้ แก่หมู่สงฆ์ทั้งหลายได้มีความสุขโดยท่านไม่ได้เป็นผู้หวังอะไร ไม่ได้ต้องการอะไรแต่เธอก็เป็นผู้ให้ลาภสักการะแก่พระภิกษุสงฆ์เช่นให้อาหารการบริโภค ให้ที่อยู่ที่มีความสุขให้น้ำให้ไฟ ให้สิ่งที่เอื้อประโยชน์ต่อพระภิกษุผู้มีความเดือดร้อนในเรื่องของการอยู่การจ่ายการใช้ เหล่านี้ก็เป็นอานิสงส์ของเธอที่ทำให้พระอยู่กันอย่างมีความสุขในช่วงพรรษานี้ ขออานุภาพเหล่านี้จงมาสนองตอบให้เธอทุกคน มีความหลั่งไหลในลาภสักการะปรากฏ อย่างเนืองนองไม่ขาดสายสมกับชื่อที่หลวงพ่อตั้งพระท่านไว้ว่าเงินทองจงไหลมาเทมา มันทำให้เธอสามารถมีทรัพย์และสิ่งที่บำรุงกายบำรุงใจของเธอโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง แล้วก็ทำกิจอันใดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อใจของเธอในสร้างบุญกุศลเพื่อให้เป็นผลบังเกิดคือการสิ้นทุกข์ดับเชื้อในชาตินี้ ขอการสร้างสมบุญกุศลความดีจงเป็นไปได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่มีช่วงเวลาใดที่เธอไม่ได้ทำ ไม่มีช่วงเวลาใดที่เธอขาดตกบกพร่อง ขอให้เธอมีความสมบูรณ์บริบูรณ์ในทุกครั้งที่เธออยากจะทำความดีเสมอจนกว่าเธอจะสิ้นอายุไข ขอสิริและวรรณะสุขะและภาละและปฏิภาณอันใด ที่จะเป็นไปเพื่อให้จิตใจของเธอก้าวถึงซึ่งความเป็นอริยมรรคและอริยผล ขอสิ่งนั้นจงมาปรากฏเป็นสมบัติของเธอทุกคนนับแต่นี้จนกว่าเท้า ของเธอทั้งหลายจะก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ